เทรวาวะหมายถึงว่าปฏิบัติาตามทางของพระสงฆ์ในรุ่นกอ่อนก่อนอย่างในขั้งพุทธการเราจะถือเอาแนวทางการปฏิบัติตามแนวทางของลาทพานคือบวชด,ด้วยเอหิบบวชด,ด้วยจตุกรรม ว่าบวชด้วยจตุกรรมแล้วก็จะบอกกรรมฐานห้าในแนวทางการปฏิบัติให้เห็นตามความเป็นจริง แต่จริงๆแนวทางของกรรมฐาน5ก็คือโดยธรรมชาติของคนจะเดินออกไปข้างนอกจะมองไปข้างนอกจะไม่กลับมองมองตัวเอง so, ไม่เห็นความจริงที่เกิดขึ้นกฎฟ้ากรรมฐาน as allowance or lead us to see truth as it really is but the way of practice living the life most people is you're always looking outwards when you your mind goes o u t w a r d s you walk in the external direction then you never turn inwards and then you never see truth ครั้งที่เราจะเห็นแนวทางที่เกิดขึ้นจริงๆเราต้องกลับมาดูภูมเป็นธรรมชาติคือธรรมะ we really want to see truth you have to wards, and see the nature of things นี้กับพระพธิสัตว์ในระหว่างที่ท่านเสด็จ ส่วนอาตุยานโดยปกติท่านไม่เคยเห็นในพระราชวังของท่านว่ามีคนแก่คนเก็บคนตายท่านก็อุทานถามนายชนะว่าเราจะต้องแก่อย่างนี้มจะต้องเก็บอย่างนี้ไหมตายพอเห็นความตายเกิดขึ้น He, using his wisdom, realized, well, I need a way out. I have to find a way out. In the same way that where there's darkness, there must be light. Where there's cold, there must be heat. From suffering, there must be a way out. And then he saw the fourth messenger, a summoner. A summoner, somebody who's speaking the truth. <coughs> <c oughs> แต่การหาความสะงบในราทิในยุคนั้นก็ต้องศุดศาตามรทาทิต่างๆก่อนกว่าราทิในที่เป็นไปเพื่อมัดเพื่อผลของโพธิยาณ So he went forth and he went forth to seek ความสะงบ peaceful states and in those days the way you do it you go forth and you seek out teachers in the various ashrams and you seek them out and you try to find out does this teacher know <it> like the way? การบวชในยุคน mm ั้นก็คือมีลัทธิต่างๆอยู่ก่อนแล้วอย่างปัญจวัคคีย์บวชตั้งแต่ผู้เจ้าประสูตรนนะปัญจวัคคีย์ทั้งห้าองค์ปัญญาคนง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าบวชตั้งแต่ขนานนามของพระพุทธิสัตว์ว่าจะได้เป็นผูจเจ้าพวกนี้ก็ชักชวนเอาลูกหลานของพรมได้มาสี่ห้าเป็นก็ออกบวชรอท,ทำผู้เจ้าเป็นคนแรก well, like In those days, there were there were summoners already, people seeking the truth. Like the Panchavati, they had They're people who had gone forth already or seeking the way. I putnya right from the, the ceremony of the Buddha's naming, where it was destined, foretold that this, this baby was destined to be a Buddha, decided then to, to dedicate his life to going forth after him. and he went to try and encourage others and out of seven different Brahmins he got four sons. body จากนั้นถึงใช้คาเวลาบางคาบางครั้งใช้อบุโศกุ้เจ้านี่คือการบวชอายุพรรษาน้อยกว่าพระอัญญากุณฑัญญะฉะกนั้น ในในขณะที่ออกอยู่ปฏิบัติพระโพธิสัตว์กำลังบำเพ็ญเพียรใช้คำแทนตัวพระอัญญาโคลทัญญาว่าอาวุโสคุณเจ้านี่เป็นพันเตฉะนั้นพอออกปฏิบัติตามแนวทางของลัทธิในยุคนั้นไม่ใช่ทางที่ไปทำทุกขก,กิริยาก็บอกว่ายังไม่ใช่ทางมันต้องมีทาง การแลกนาะขวานกันกำหนดลมหายใจเข้าดูเข้าไปข้างในได้เห็นกเกิดสิ่งมาหันมันกินมินสงบลงไปถึงฐานของกิ่นขณะล้มไม้เย็นแต่ล้มไม้ยังเที่ยงตรงอยู่เพราะไม่ให้แสงแดดมาถูกพระวรกายของพระโพธ,ธิสัตว์ ท่านก็ย้อนกลับมาว่าวิธีการปฏิบัติแบบที่ทํามาทั้งหมดยังไม่ใช่ฉะนั้นต้องมาทําแบบใหม่หลังจากท่านไดรับข้าวมุกปยายนะัตษ์ก็บอกว่าดูความตั้งใจนั่งลงไปที่นี้เลือดเนื้อเสื้อไขมันจะแห้งไปจากต่ายตาถ้าเราไม่ได้สำเร็จโพธิญาณ เราจะไม่ลุกจากที่นั่งนี่คือการเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจสําหรับที่จะทํางานฉะนั้นการทํางานกันทุกวันนี้ไม่มีความจริงใจกับตัวเองเมื่อไม่มีความจริงใจกับตัวเองก็ mm. เ,เลยกลายเป็นเหล็กที่มันด้านไฟหรือทองที่มันด้านหลอมเบ้ามันกลายเป็นทองติดปากเบ้ากลายเป็นทองติดเบ้า เล็กที่มันด้านไฟเอาไปทำอะไรก็ไม่ได้ชุบให้อ่อนพ็อ,อ่อนเกินไปชุบให้แข็งกแข็งเกินไปไม่อยู่ในหลักของมัชชิมมาดังเราจะต้องยึดตามหลักการปฏิบัติว่ายตัวฝัง So they were practicing the group of five and calling, h was calling a n e p h m a n y a a d a s o meaning one who had ordained longer than the leader. And they called t e Buddha, okay. And they practiced Kipara the mortification of the flesh, right to the extreme until the, the bodhisattva realize this is not the way. And he realized they have to find a different way. And so he sat down and pondered, and a, a memory came back to him. following on that memory, he, he realized, he remembered one time while his father was working, doing a specific ploughing field ceremony, when he was seven years old, he sat under a rose apple tree, and his mind became still and peaceful, and naturally entered samadhi. And something quite miraculous happened. That although after a, few years, after a few hours it was the evening, it was as if the sun had stayed still, so to provide shade for the for the bodhisattva. Let not the, the sun in the in the evening make him hot. And so, following on that memory, he realized. This must be the way, this middle way, this alternative. And so he made a firm adityana, sat down under the Bodhi tree and determined, let skin, sinews and bones remain. Let only flesh and blood in the body, sorry, let skin, sinews and bones remain. Let flesh and blood in the body dry up. I will not rise up from the seat until I attain supreme enlightenment. This is after heat eaten the ka, mudipaya, the milk rice, the sujada. And so that was the firm determination of the Bodhisattva which led him to ordination. But these days, do any of us really practice with that determination? With our, our practice is more like iron or gold which has been heated up. When iron or gold is heated up, it becomes pliant and floppy and soft and it doesn't maintain its natural strength f r e e z e i t h you if the temperature is this very, very cold it becomes brittle and it's s a p so what we have to do is keep trying to find this middle way เมื่อนี่ไปพูดถึงปฐมเทศนาปฐมเทศนานี่จะพูดเบื้องต้นทัางกลางและที่สุด คือการเตรียมร่างกายและเตรียมคิดใจที่จะฟังที่จะปฏิบัติถ้าเราเตรียมร่างกายของเรามาดีก็อย่างโพธิปักทิยธรรมนี่คือการเตรียมร่างกายมีอิทิบาทสี่จินสีห้าพระละห้านี่คือการเตรียมร่างกายมักมีองแปดโพธิปักมีเกตไอโพชงเก นี่คือการทำงานวางแผนในการทำงานทำแห่งเครื่องสำเร็จคืออิทธิบาท4ียินรีห้าพระห้ามักมีองค์8โคชชงเกตเราพูดเฉพาะอิทธิบาทสีสันทะวิรยะสกิตะวิมังสา อินทรีย์ห้านคือการเตรียมกายเตรียมตาหูจมูกลิ้นกายใจอินทรีย์ห้าพระคือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาว่าพวกฟังนี้ so the essence of what I'm talking about is the p r o m a d e s a n a first teaching which has got to be explained in in terms of the beginning in the middle and the end And in the beginning, the, the initial aspects of the, the middle way is about preparing, preparing the mind and body for the practice. And preparing the mind and body for the practice, we, we look to the Bodhikattayadhammas, the, the wings, the factors of enlightenment, the wings of awakening. We've got the itiba, the four itiba, the four itipalas, what the roads to success, the five balas, the five indriyas seven Bojangas and the Eightfold Path. The five, the four, Idipadas, Chanda, viriya, citta Vimamsa. The five, the Indriya faculties are to do with preparing the eye, ear, nose, tongue, body and mind. The five Balas dealing directly with faith, effort and energy, Sadhik, Samadhi, banya. The seven Bojangas and the Eightfold Path. So these Bodhipakya Dhammas. are, the, are the necessary accoutrements, the the tools for the or for practice. ถ้าเราเตรียมร่างกายของเรามาดีแล้วเตรียมจิตใจของเราการที่เราจะเดินมักต่อไปเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของเราไม่มีปัญหา งานทั้งหมดมันมีบรรทัดฐานของมันมีมาตร,รฐานของมันอยู่เขาเรียกว่ามีมออกออในการทํางานทั้งหมดถ้าเรายกหลักตรงนี้ขึ้นมาเป็นบรรทัดฐานของตัวเราแล้วแนวทางการปฏิบัติของหลวงปูเ่เสาหลวงปู่มั่นเป็นหลักในยุคปัจจุบันท่านก็เดินตามแนวทางอันนี้เรียกว่า อจาจารย์ว<ม>ัตรเดินตามแนวทางของครูบาอาจารย์ในยุคก่อนๆที่อาจารย์ปาลบถึงเรื่องเทรวัตกับอาจรารย์วัตรเข้ามาหากลับมาที่กายกับใจอย่างสมัยพวกผมเองไปอยู่ที่สกลผมรู้จักหลวงปู่กับตัวผมเองเท่านั้นพระเนนอยู่กันร้อยสองร้อยองค์ไม่รู้จัก ไม่มีเวลาที่จะรู้จักใครเพราะเรามีเวลาที่จะทําหน้าที่พล,ลเมืองศีลธรรมของเราเทนะ่านั้นมีเวลาที่จะดูแลตัวเองไม่ให้มันพลาดพังไปในทางในที่ต่างๆเรากลับเข้ามาอยู่กับตัวเองอย่างเดียวถ้าเรากลับมาอยู่กับตัวเองอย่างเดียวทุกอย่างมันไม่มีทางไปทางอื่น มรรคก็ย่อมเกิดขึ้นจิตก,ก็ตกเข้าสู่กระแสแห่งมรรคพิจารณาสัจธรรมทั้งสี่ก็จบงานที่จะทำไมย่ยาก so this this essence of preparing the mind and body for the practice if you do the preparation well then actually there are no there should be no problems with developing the path because these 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 key factors and this preparation means that you have a you have a You have a necessary standard. You have basic standards which you fulfill and from that point onwards you can, you can apply the principles and the practice and it works out. So when I first went up to Sukhonokhon and I was living with my teacher Limpul, even if there were 100, 200 monks, the only, the only people I knew, the only people I paid any attention to, for lumpo and myself because there was absolutely no need to get involved in other people and other things and when you, when you only look at yourself you only keep inwards then you're able to develop the path to the necessary level ดว่าไม่มีอะไรอ,อีกส <laughs> ันน้นนำกัเทอ่กว่อนั่อเฮ้ยไม่ได้บอกกัน, <laughs> นกนน <laughs> นารเลการ <laughs> <laughs> เดินมัก <laughs> <laughs> เราจะต้องก็งมาถึงวันนี้แล้วไม่มีทางที่เราจะถอยมีแต่เราเดินข้างหน้าตลอดไป แล้วก็ดูปฏิปทาครูบาอาจารย์ดูกลับเข้ามาดูที่ตัวของเราอย่างเดียวอย่างจาตุนิมิตของพระโพธิสัตว์เราจะต้องแก่เราจะต้องเก็บไข้ได้พยาธนะิเราจะต้องตายไหมก่อนที่เราจะตายเรามีอะไรที่ติดตัวเราไปพอเราไปเห็นสมณะน,นักบวชก็บอกว่านี่เราเป็นบุคคลที่มีเวลา เราเห็นคนนี้เป็นบุคคลที่มีเวลานอกจากนั้นรอแก่รอเจ็บรอตายไม่มีเวลาคนพวกนั้นฉะนั้นเราต้องหาทางออกได้มืดต้องมีสว่างเย็นก็ต้องมีร้อนเป็นเครื่องแก้กันที่เกิดมีที่แก่มีที่เจ็บมีที่ตายมีที่ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็ต้องมีพระโพธิสัตว์ถึงได้ออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรมการที่พวกเรามาเดินตามนี่ มันไม่ได้มียากอะไรเพราะมันมีมาตรฐานอยู่แล้วทั้งหมดโพธีปักทียะธรรมก็มีอยู่แล้วกรรมฐานห้าก็มีอยู่แล้วอริยสัพสีก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เนของที่ไม่มีของทั้งหมดเป็นของที่มีอยู่กับโลกและให้ทำความเข้าใจของที่มีอยู่เมื่อเราทำความเข้าใจกับของที่มีอยู่เราต้องเข้าใจ คำว่าเข้าใจหมายถึงว่ารู้สภาพความเป็นจริงของสิ่งต่างๆความเปลี่ยนแปลงของโลกโลกภัยไข้เจ็บมีกันอยู่อย่างนี้สงค์คมไม่เคยขาดไปจากโลกก็มีอยู่อย่างนี้ดูพระเจ้าพูดมาเมื่อ2,000ปีก่อนว่าสงค์คมไม่เคยขาดไปจากโลกค้าขายมนุษย์ก็มีอยู่อย่างนี้ เราย na ังเข้าใจว่าเมื่อ2,000ปีก่อนอุบาสกและอุบาสิกาไม่พึงกระทาค้าขายมนุษย์ค้าขายอะไรของมนุษย์เรื่องที่ผ่านมาเมื่อ2,000ปีก่อนอย่างทุกวันนี้ยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่อย่างเดิม ค้าขายมนุษย์ค้าขายอะไรของมนุษย์ก็อย่างนําพาคนเข้าเมืองนั่นก็เป็นการค้าขายแล้วแถมเอาไปขายอะไรอีกก็ยังมีคือยังมีอยู่ตลอดเวลาทุกอย่างเหมือนเดิมทั้งหมดไม่ได้แตกต่างไปจากูุเจ้าสมัยนู้นกับปัจจุบันฉะนั้นสัจธรรมก็ยังเป็นอยู่อย่างเดิมไม่ใช่ไม่ใช่ ทุกอย่างเป็นอยู่อย่างเดิมทั้งหมดความเจริญขึ้นและเสื่อมลงก็อยู่อย่างเดิมฉะนั้นเพียงแต่เรามาทําความเข้าใจกับของที่มีอยู่คําว่าทำความเข้าใจก็คือไม่กำไม่หอบไม่แบกไม่หามของที่มีอยู่คือวางตามสภาพความเป็นจริงที่เรียกว่ากระตังพรมเจริญไม่สน คือไม่จิตอื่นที่จะทําอีกไม่มีคือไม่ไปไม่มีกับจิตอันอื่นที่จะไปทําอีกไม่มีถึงว่ากระตังคมมัจเรียมสมัยโน้นก็ยังมีอยู่อย่างนี้มาปัจจุบันก็ยังมีอยู่อย่างนี้การประพฤติธรรมที่สมควรกระทําก็มีอยู่อย่างนี้ประพฤติธรรมที่สมควรกระทําชื่อว่าบูชาพระตถาคตผู้ใด,ดเห็นพระตถาคตได้ชื่อว่าบูชาเรา บูชาเราก็คือเป็นบุคคลที่นั่งใกล้ต่อความสุขอันประสริฐเราแสวงหาความสุขอันประสริฐก็คือระวางทั้งหมดถึงได้ว่ากระตังมคม,มจะียังฉะนั้นการทำงานในพระาศาสนาเราต้องมองย้อนกลับมาหาหาตัวเราเราจะไปหาคนอื่น เรื่องคนอื่นเขาจะเก็บไข้ได้ป่วยก็เป็นเรื่องธรรมดาของศัตว์โลกเกิดขึ้นเกิดแก่เก็บตายก็เป็นเรื่องธรรมดาของศัตว์โลกฉะนั้นพวกเราในฐานะที่เป็นนักบวชหรือเป็นผู้ปฏิบัติเราจะต้องคำนึงถึงตัวของเราว่าเราข้ามกองไฟอันใหญ่หลวงนี้ได้หรือย,ยังคือวัตตะ อย่าไปเข้าใจว่าเขาติดคุกติดตารางหนึ่งเขามีกำหนดวันนะติดคุกตลอดชีวิตติดคุกร้อยปีมีมีเวลามีวันแต่เราติดคุกของวัตตะคือเราจะต้องเกิดต้องแก่ต้องเก็บต้องตายอยู่ในที่ตรงนี้อีกชาแนลานเท่าไหร่แล้วพอมองเห็นทางที่เราจะข้ามตรงนี้ได้หรือยังไปกองใหญ่ ที่เป็นเรียกว่าวัตตะจะเป็นสถานที่ทรมานสัตว์โลกให้ย่อยยับเป็นจุนและวิจุนวัตตะนี่จะทรมานสัตว์โลกให้เป็นจุนและวิจุนเป็นจุนนี่ก็ยังไม่พอยังเป็นวิจุนที่เล็กลงไปอีก ภูเขาทั้งสี่ทิศวิ่งมาบทขยี้สัตว์ให้เป็นจุนและวิจุนเราจะหนีไปอยู่ตรงไหนถ้าเราไม่ข้ามวัฏตอัอรนี้ออกไปเราก็ไม่มีโอกาสที่จะข้ามไปได้จากนั้นเราจะข้ามไปได้ก็คือระวางทั้งหมดถึงได้ว่ากระตังรมมะจริยงคำว่ากระตังคมมจริยงนั่นคือหมายถึงว่าวางทุกสิ่งทุกอย่าง หลับยศชนและเสริญอะไรก็ไม่มีในหัวใจของเรามันขาดออกไปเมื่อมันขาดออกไปแล้วมันก็คือไม่มีดังน<ม>ั้นของที่มันไม่มีเมื่อเป็นของที่ไม่มีคือของที่ไม่มีในใจของเราดังนั้นวันนี้ก็คิดว่าออพอสมควรแล้วมั้งในสันน้ำสันเนิ่ม <laughs> แล้มีอะไรต้่งถามตงคุยกันต่อ <laughs> ดูผ้าเย็นเนื sadu parang tanthamase sadu